โอเค ตอนนี้มาที่ สถูปพระนเรศวรนะครับ อำเภอ เชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ ดูบริเวณ รอบสถูปน่าจะมี รูปปั้นของไก่ชนเต็มไปหมดนะฮะ สมัยก่อน สมเด็จพระนเรศวรพระ ท่าน ทรงชนไก่ชนะ ไก่ของพระมหาอุปราชานะฮะ ทีมงานช่างสนพามาเที่ยวนะครับ พา ท่านผู้ชมมาเที่ยว <laughs> ออกไปวัดไกลอย่างเงี้ย ไปย่ายไปย่าย ถ้าถ้าอ่า อืม นี่นะฮะ ดูว่า โครงการบูรณะปรับปรุงองค์พระสถูปเจดีย์พร้อม ติดตั้งรูปปั้นดินเผา แสดงพระราชประวัติของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชโดยงบประมาณขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะฮะ ไก่ไก่ชนพระนเรศวรนะฮะที่เลี้ยงตุ้ย จับอยู่นี่ ไปดู ดูบริเวณโดยรอบนะฮะ บริเวณโดยรอบ ตอนนี้เราอยู่กันที่ อำเภอเชียงดาวนะฮะจังหวัดเชียงใหม่ เดี๋ยวไปดูพระราชประวัติจะเป็นยังไงนะฮะไปดู ไปดูองค์พระเจดีย์นะฮะ โอ้ นี่นะฮะ รูปปั้นไก่ชนเต็มไปหมดรอบพระสถูปเจดีย์นะฮะ นี่คือสถูป เจดีย์ของ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ มี คาถาบูชา สมเด็จพระนเรศวรนะครับ ไปเวียนขวาเนาะ บูชาอันนี้ ตาม อันนี้จะจะต้องเวียนขวานะฮะตอนนี้เราเวียนขวานะครับ ตอนนี้เราเดินเวียนขวา บูรณะปีสี่หนึ่งนะตามป้ายนะครับ เราเวียนขวา พา เวียนขวา อืม เนี่ย นี่คือ รูป ข้างเจดีย์นะฮะ ต่อแล้วเนี่ย โอ้ต่อนะครับ ต่อมาทำรังโอ้ย ไม่ไหวนะครับ ต้องเดินระวัง เดินระวังนะครับ เดินระวัง ตัวต่อครับ นี่ฮะดูด้านข้างอีกด้านหนึ่ง โอเค ไปเดินต่อ เวียนขวาหนึ่งรอบ จะให้ท่านผู้ชม ดูพระราชประวัติทั้งทั้งสี่ด้านเดี๋ยวจะถ่ายเป็นภาพนิ่ง ให้ดูนะ อ่าอันนี้ ภาพ ทรงยุทธหัตถีนะครับ ทรงยุทธหัตถีตีค่ายพม่านะฮะ สมเด็จพระนเรศวร ทรงคาบดาบ ตีค่ายพม่านะฮะแล้วก็บนข้างบนเป็น ทรง ทำยุทธหัตถี ชนะพระมหาอุปราชาครับ ดูของ องค์สมเด็จพระนเรศวรนะครับ อยู่ที่อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ครับผม บริเวณนี้กว้างพอสมควรนะฮะ ยังไม่รู้ว่ามีเนื้อที่เท่าไหร่นะฮะ นี่นะฮะดูตามป้ายนะครับผม ตามป้ายเดี๋ยวแช่แช่พื้นที่นิดนึง แผนที่ท่องเที่ยวตำบลเมืองงาย ตำบลทุ่งข้าวพวงตำบล เมืองนะ ตามนี้เลยนะฮะ อ่ะโอเค เราไปดู นะฮะรอบค่ายจะมีรูปปั้นไก่ชนนะฮะ ขององค์สมเด็จพระนเรศวร มีป้ายขอความร่วมมือห้ามนำไก่ชนช้างมามาตั้งแก้บนหน้าค่าย ให้วางไว้รอบรั้วที่จัดให้ อ่าครับรูปปั้นไก่ชนนะครับ อืม อืม ไปดูป้ายที่เขียนว่าไง ป้าย ดูป้ายนะครับผม เป็นค่ายหลวงนะฮะที่ประทับสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจำลองนะฮะกรมศิลปากรได้จำลองจัดสร้างขึ้นเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชในคราวเสด็จ ยาตราทัพผ่านเมืองงายไปสู่เมืองอังวะเมื่อปีพศ สองหนึ่งสี่เจ็ดถึงสองหนึ่งสี่แปดแต่ทรงพระประชวรระหว่างทางและเสด็จสวรรคตที่เมืองหางเสียก่อน ค่ายจำลองค่ายหลวงจำลองนี้นะกรมศิลปากรจัดสร้างขึ้นในพระราชวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชและ สมเด็จพระนางเจ้า สิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเสด็จมาประกอบ นะเสด็จมาทรงประกอบพระราช พิธีบวงสรวงและเปิดพระสถูปเจดีย์สมเด็จ พระนเรศวรมหาราชานุสรณ์เมื่อวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าครับยี่สิบห้ามกราคมสองพันห้าร้อยสิบห้า ตามนี้นะครับผมเดี๋ยวไปดูข้างในกันนะฮะ ช่างฝนกับแม่หญิงตัวเล็ก เดินนำไปแล้วนะฮะ เป็นค่ายหลวง ดูไก่ชน เข้าไปยัง อ่าปวดนั่งแบบสะดวกต้องนั่ง เดินเอา รักษาค่ายนะครับผม อยู่ในค่าย ก็มีพระ ปั้นนะฮะพระนเรศวรมหาราชองค์กลางนะครับ องค์ขวามือเป็นพระเอกาทศรส ขวามือของเออองค์ซ้ายมือของเรานะฮะขวามือของเรานี่ก็คือ พระสุพรรณกัลยาพระพี่นางในสมเด็จพระนเรศวร ผมขออนุญาตกราบพระประธานสักแป๊บหนึ่งนะครับ